คลิปนี้ เดี๋ยวช่างแมนจะพามาเปลี่ยนน้ำมัน เอ็ม ยู สี่เก้า ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันครับ ตรวจเช็คตามระยะรับประกันครั้งที่หนึ่งนะครับ
เดือดทองมองเล่นมือ
ครับ ครับสองหูครับน็อตเบอร์สิบเก้า ยังใส่อยู่
เรียนเจียอย่างสามเขียว มันจะเป็นให้เด็กน้อยไป ร้อง เบิ้งจากกันพอสิบชั่วโมงว่างไปร้องกันนั่นผ่านดันเบิ้ง
ครับ
เนื้อไทยกับว่าในไทยเป็นเนื้อ
เบิดแล้วมันบ่ครับช่างแมน
ดูแล้วครับ
น้ำมันเครื่องทั้งเบิดนะครับ ใส่อยู่ เจ็ดจุดหก ลิตรนะครับ ตอนนี้ผมเติมเข้าไป หก ลิตรแล้วนะครับ เหลือเจลอนน้อยอีกเจลอนหนึ่งครับ เรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมอุดจุกนะครับช่างแมนไปจุกมาอุดกัน อย่าลืม
เบิ่งว่ามันมีหม้องรั่วหม้องหยังบ่นะ
จึ๊บเรียบร้อย รอบนี้เปลี่ยนอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ตามหลักจะเป็น ห้าสิบ ชั่วโมงครับ แต่ว่าลูกค้าให้เปลี่ยนเลยนะครับ รอบต่อไปก็บวกไปอีก
ว่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวเปลี่ยนรถนั่นเหรอ
สองร้อย
ไปติดได้ไหม
ห้าสิบชั่วโมงนะครับ หรือว่าสิเปลี่ยนชุดใหญ่อยู่ที่ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับ
ไอ้บอกสร้างให้ได้พอดี แม่สุภาพเข้าใจตรงนี้ก็มาปรึกษาทางเออถาม